การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชียงรายขอเชิญร่วมผจญภัยครั้งใหญ่กับสุดยอดคาราวานแห่งปี คาราวานท่องเที่ยวเปิดประตูสู่ เอ อี ซี ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านเส้นทาง อาร์ สาม เอ และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ เชียงรายเชียงรุ่ง สิบสอง ปันนา เมืองล่าหลวงพระบาง สปป.ลาว และจังหวัดน่าน
คาราวานท่องเที่ยวเปิดประตูสู่ เอ อี ซี หก วัน เจ็ด คืน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร
แพ็กเกจสุดพิเศษเพียงท่านละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สมัครด่วนที่ททท.เชียงราย ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ หก เจ็ด สี่ ห้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชียงรายขอเชิญร่วมผจญภัยครั้งใหญ่กับสุดยอดคาราวานแห่งปี คาราวานท่องเที่ยวเปิดประตูสู่ เอ อี ซี ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านเส้นทาง อาร์ สาม เอ และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ เชียงรายเชียงรุ่ง สิบสอง ปันนา เมืองล่าหลวงพระบาง สปป.ลาว และจังหวัดน่าน
คาราวานท่องเที่ยวเปิดประตูสู่ เอ อี ซี หก วัน เจ็ด คืน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร
แพ็กเกจสุดพิเศษเพียงท่านละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สมัครด่วนที่ททท.เชียงราย ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ หก เจ็ด สี่ ห้า